นิยายเสียงเรื่องครานั้นที่ภพเธอ ตอนที่ 22 เมื่อ2 สัปดาห์ก่อนคุณแม่ตองนวลเอ่ยบอกเรื่องเลิกพิธีบางอย่างให้ได้ทราบโดยทั่วกันทำเอาการรับประทานอาหารเช้าวันนั้นหยุดไปชั่วครู่ และมีคนคนหนึ่งที่อยู่ดีไม่ว่าดีก็ประกาศขอแต่งงานติณภพกลางโต๊ะอาหารอย่างกระทันหัน ไม่คิดจะเกริ่นอะไรใดๆทั้งสิ้น ประหนึ่งจงใจจะทำให้คนตกใจตายลงตรงนั้น ก่อนการรับประทานข้าวจะกลับเข้าสู่อากัปกิริยาปกติ ติณภพใช้เวลาตั้งสติไปเกือบ10 นาที พลันนึกย้อนหลังไปว่าตนเอ่ยตอบรับคำขอไปแล้วอย่างนั้นหรือ จนกระทั่งตอนนี้ เวลานี้ เงาสะท้อนตรงหน้าก็ยังทำให้ร่างบางสับสนอยู่ไม่หาย ติณภพนั่งอยู่หน้าโต๊ะกระจกไม้โบราณ สบจ้องมองแก้วตาใสของตัวเอง ก่อนจะพิจมองสำรวจปางหน้าสวยนั้นอย่างเหม่อลอย แก้มกลมกำลังถูกปะแป้งร่ำโบราณทำมือ ซึ่งทำขึ้นโดยคุณแม่ตองนวล เนื้อแป้งฟุ้งอวนลมคล้าคลุ้งกลิ่นหอมของกุหลาบ มันถูกทำขึ้นเพื่องานในวันนี้โดยเฉพาะ พี่ยี่บรรจงผัดหน้าให้เจ้านายคนสวยอย่างน่าชื่นตาบาน อิ่มอกอิ่มใจ พร้อมแต่งแต้มสีให้แก้มใสขึ้นเลือดฝาดเล็กน้อย ริมฝีปากแต้มสีชาติพอฉะช่ำให้ดูมีชีวิตชีวา ก่อนจะเล่าออกมาให้เจ้านายคนสวยได้สบมองดวงหน้าอลองชองของตนอย่างเต็มใบ ติณภพนึกตื่นกับความสะพรั่งสลักสลาวพลิ้มเพลาของดวงหน้าตนอยู่ไม่น้อย เรียกได้ว่าฝีมือในการแต่งหน้าของพี่ยี่ไม่เลวเลยทีเดียว งามมากเลยครับ คนดีของยี่ ต่อไปก็แต่งตัวกันนะครับ พี่ยี่เอ่ยเบาๆช้าๆเนิบๆคล้ายว่ากำลังตกอยู่ในห้วงภวังค์แห่งฝันหวาน อันที่จริงท่าทางของพี่ยี่เหมือนคนที่กำลังเข้าพิธีมงคลมากกว่าตัวติณภพเองเสียอีกกระมัง ชุดมาแล้วเจ้าค่ะ คุณหนูของแช่ม ป้าแม่บ้านคนเก่าคนแก่เดินมาพร้อมกับชุดราชปะแตน เสื้อสูทแขนกระบอกสีฟ้าอ่อน คอตั้งสูง ประดับกระดุมเงิน5 เม็ด และโจงกระเบนผ้าไหมไทยทอลายงดงามสีกรมท่าดิ้นเงินในมือเธอ ทำเอาคนที่ยังไม่ทันหายจากอาการตะลึงพึงเพลิดความสวยสะพรั่งของตนเอง ตกตะลึงขึ้นมาอีกละลอกเพราะชุด ชุดมาจากไหนล่ะครับป้า ติณภพเอียงคอฉงนว่าพลางเดินเข้าไปดูชุดราชปะแตนที่งามเหลือจะกล่าว ซึ่งมันกำลังเหลือบกับแสงอาทิตย์ยามเช้าตรู่และยิบระยับจนตาพร่า ป้าจะไปหามาจากไหนล่ะเจ้าคะ คนหามาให้ก็คุณกฤษนั่นอย่างไร คุณเขาวิ่งหาชุดมาเสียตั้ง 3-4 วันแล้ว กว่าจะปลงใจที่ชุดนี้ นี่คุณกฤษเขาก็บอกให้ป้าเงียบไว้นะเจ้าคะ แต่อดบอกไม่ได้จริงๆ อะไรกันล่ะเนี่ย ตาคนนี้ ติณภพสบจ้องมองชุดไทยที่วางลงบนเตียงหลังกว้าง มันสวยมากจริงๆ สวยเสียจนไม่นึกว่าตนจะได้ใส่อะไรอย่างนี้มาก่อน ว่าแต่คุณกฤษกวีกรเขาจะเห่อไปไหม เล่นไปหาชุดมาให้เองเลยหรือ ไหนบอกว่าจัดงานเล็กๆ แค่ชุดนี้ก็เกินเรื่องแล้วนะ คุณกฤษนะคุณกฤษชอบนักทำให้ติณภพประหลาดใจเนี่ย คนบ้าทำอย่างกับว่าเราเป็นเจ้าหญิง อะไรจะคลั่งรักกันขนาดนี้ ผ้าหอมฟุ้งเชียวครับ ติณภพวาดมือไปแตะชุดสวย ลูบไล้อย่างชอบอกชอบใจ ก็อบร่ำมาอย่างดีนี่เจ้าค่ะ คุณตองนวลอบให้อย่างดีตามตำรับชาววัง เรียกได้ว่านั่งที่ใดลุกไปแล้วยังหอมฟุ้งติดกระดาน ขนาดนั้นเลยเหรอครับป้าช่ำ ติณภพเอ่ยยิ้มยิ้ม เมื่อสดับฟังคนป้าแล้วรู้สึกถึงความอบอุ่นผ่านเสื้อและจงกระเบนที่คุณแม่ตองนวลอุตส่าห์อบร่ำให้ ชุดงามที่หอมฟุ้งไปถึงใยผ้า เพราะใช้เครื่องหอมธรรมชาตินานาพันธุ์ในการอบร่ำ ทั้งไม้ชะลูด กำยาน พิมเสน จันเทศ ไม้กฤษณา และอำพันทะเลนำมาอบรวมกัน และเข้าพิธีอบร่ำด้วยควันเทียน ก่อนจะใช้ดอกไม้หอมอย่างดอกพุด กุหลาบมอน จำปี และใบเตย โรยลงในหีบอบร่ำ เพื่อให้ผ้าหอมฟุ้งอวนลมไปหลายศอกหลายคืบ สวมชุดเถิดเจ้าค่ะ ติณภพพยักหน้ารับเบาๆ ป้าแช่มกวักมือเรียกพี่ยี่ให้มาช่วยสวมเครื่องแต่งกายงามสง่าให้เจ้านายคนดี ที่กำลังทำตัวไม่ถูก ไม่แน่ใจนักว่าตื่นเต้นหรือกำลังเมอ ตกอยู่ในห้วงภวังค์ฝันหวาน ส่วนผืนนี้คุณตองนวลหามาให้เป็นพิเศษเจ้าค่ะ โชคดีที่สีเข้ากับชุดราชปะแตนของคุณตรี ติณภพกระพริบตาปริบๆใส่สบายด้วยเหรอครับ เจ้าค่ะ ปกติแล้วหญิงเวลาแต่งงาน หากใส่ชุดราชปะแตนจะทับด้วยสบายด้านนอกเพื่อแสดงถึงว่าเป็นฝ่ายเจ้าสาวเจ้าค่ะ ป้าแช่มอธิบาย สบายผ้าไหมแพรวาผืนสวยสีฟ้าอ่อนประกายเทา ถูกบรรจงอบรอบตัวร่างบางผ่าแผ่วเป็นขั้นเป็นตอนสุดท้าย กลิ่นชุดอบร่ำอย่างดีทำให้จับวางไปทางไหนก็หอมฟุ้งพาใจเต้น ป้าแช่มบรรจงเบี่ยงสบายชายเดียวเฉียงตกไปด้านหลัง สบายผืนนี้แม้ดูเรียบง่าย แต่กลับขับผิวให้ผู้ใส่ ดูนวลนุ่มเป็นประกายละไร้แดด จงกระเบนผ้าไหมแพรวายกดิ้นเงิน ส่งให้ร่างบางดูสะอดสะองระหงสวยหมดจด งาม งามมากเลยเจ้าค่ะ ป้าแช่มว่าทั้งยังยกมือขึ้นกุมอก รอยยิ้มบางถูกส่งให้เจ้านายคนสวยก่อนจะเดินมาลูบหลังให้ปลกปลก คนสวยของแช่ม โธ่ป้าแช่มครับ ติณภพว่าก่อนจะย่อตัวไปกกกอดคนป้า เมื่อพบว่าป้าแกกำลังจะร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติ ผมแต่งไปรอบนึงแล้วนะครับป้า ติณภพยิ้มขำ คุณตรีเจ้าค่ะ รอบนั้นทั้งสองยังไม่ได้พร้อมพักสมัครใจเลยนี่นา โดนจับวางเสียจนดูไม่เป็นตัวของตัวเอง ติณภพพอจะนึกภาพออกไม่มากก็น้อย เป็นอย่างนั้นเหรอครับ อันที่จริง ครั้งนั้นคุณก็มีความสุขอยู่นะเจ้าค่ะ แต่อย่างว่าคุณกฤษก็ยังไม่ได้นึกปลงใจ คุณตรีก็ยังเด็กมาก ต่างฝ่ายต่างประดักประเดิด นั่นสินะ ตอนนั้นตรีภพก็เพิ่งจะ19เองกระมัง แล้วดูตอนนี้สิเจ้าค่ะ คนหนึ่งก็วิ่งวุ่นเตรียมโน่นนี่เองเป็นพลวัน ส่วนอีกคนก็นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ชอบอกชอบใจอย่างนี้ แช่มดีใจเหลือเกินเจ้าค่ะ ติณภพกกกอดคนป้าอย่างรักใคร่ ป้าแกคงเฝ้ามองคุณหนูทั้งสองของแกมาตลอดเลยสินะ เห็นว่าทั้งสองลงเอยกันอย่างมีความสุขแล้ว แกก็คงตื้นตันเกินจะกล่าวออกมาเป็นคำพูดได้ ป้าแช่มอย่าเพิ่งร้องสิ คุณตรียังไม่ทันได้เข้าพิธีเลยนะ พี่ยี่ว่าทั้งยังแอบซับน้ำตาปริ่มไม่ต่างกันมากนัก จะได้เลิกแล้วออกไปกันเถิดเจ้าค่ะ ป้าแช่มผงกหัวให้ ก่อนติณภพจะเดินตามออกไป ไม่ต้องเก็บตัวเจ้าสาวหรอป้า พี่ยี่เอ่ยขึ้นป้าแช่มยิ้มขำ แค่ผูกข้อไม้ข้อมือจะเก็บตัวไปทำไมเล่าไอ้ยี่ ไม่ได้แห่ขันหมากเสียหน่อย เจอหน้ากัน เดินไปหาผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมกัน ประคับประคองซึ่งกันและกัน แบบนั้นสิถึงเรียกว่า พร้อมพักสมัครใจ ป้าแช่มเอ่ยยิ้มยิ้ม จากนั้นทั้งสามก็ออกมายืนอยู่กลางโถงชั้นสองของบ้าน ติณภพมองออกไปยังระเบียงเดิมที่เคยตัดผมให้กฤษกวีกร บัดนี้ระเบียงโล่งๆ กำลังมีคนขนย้ายกระถางต้นกุหลาบ ต้นดอกแก้ว ต้นดอกพุดขึ้นมายังระเบียงกันให้วุ่นวาย และแรงงานก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน คุณชายปราบยุทธ ตัวเฮียเกาไฉและอาเลอร์นั่นเอง ไหนบอกงานนี้ไม่มีแขกอย่างไร หรือสามคนนี้จะไม่ใช่แขก แต่เป็นคนงานขนของกันนะ ขยันขันแข็งเสียจริง คุณกฤษจ้างมาเท่าไหร่ละเนี่ย ว่าไปนั่น เจ้าสาวมาแล้วเหรอ คุณชายปราบยุทธเอ่ยขึ้น เมื่อหันมาปะทะเข้ากับร่างบางละหงของเมียเพื่อนพอดิบพอดี และเพราะสาเหตุนั้นกฤษกวีกรที่กำลังก้มๆเงยๆวุ่นวายอยู่กับการวางกระถางดอกไม้เข้ามุมอย่างตั้งอกตั้งใจ หมดคาบเจ้าบ่าว ถึงได้ผินหน้ามามองอย่างตื่นตระหนก สายตาคมกลมโตของพ่อหนุ่มสยามสั่นไหวในยามใจกระตุก เพราะสบจ้องคนสวยร่างระหงโปร่งบางของเขาช้าๆ ในชุดไทยราชปะแตนสีสวยที่เจ้าตัวเลือกสรรมาให้อย่างดีกับมือ งดงามยิ่งนัก งดงามเหลือจะกล่าว ช่างเหมาะกับคนน้องเหมือนอย่างที่เขานึกไว้ เพียงแต่งามสะพรั่งเสียยิ่งกว่าที่คาดไปมากโขทีเดียว หัวใจของกฤษกวีกรคล้ายโดนน้ำร้อนสาด ร้อนลวกสั่นไหวแทบจะหยุดเต้นประเดี๋ยวนั้น ยังไม่ทันได้ผูกข้อไม้ข้อมือเขาก็จะตายเพราะเมียทั้งหล่อเหลาทั้งสวยสะพรั่งเกินไปเสียแล้วหรือ นี่เมียเขาเป็นคนหรือเทวดานางฟ้า เหตุใดถึงได้งดงามตราตรึงใจตั้งแต่หัวจรดเท้า งามไร้ที่ติถึงเพียงนี้เชียว ไหนบอกงานเรียบง่ายครับคุณ นี่จัดอะไรเยอะแยะเนี่ย ติณภพระบายยิ้มบาง พลางสบมองคนพี่ไม่วางตาพอกัน ใครจะไปคิดว่านายห้างกฤษกวีกรที่เคยใส่แต่สูทอย่างฝรั่ง ยามนี้จะแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างไทยด้วยชุดราชปะแตนสีขาวเหลือบแสง พร้อมสวมโจงกระเบนผ้าไหมแพรวาสีกรมท่าดิ้นเงิน เข้าชุดกับคนน้องเป็นอย่างดี แบบนี้ควรเรียกว่าอะไร เหอไม่ไหวแล้วนะคุณ นี่ยังเรียกงานผูกข้อไม้ข้อมือธรรมดาอยู่อีกไหม
นี่ก็ถือว่าเรียบง่ายแล้ว ฉันไม่ได้เชิญใครหรือทำอะไรเลยนะ
คนพี่ทำท่าทำทางภูมิฐาน เดินอาดอาดอาดเข้ามาหา เธอยังไม่เลิกจ้องคนสวยของตนด้วยสายตาลูกหมาออดอ้อนเผาระยับ แต่กลับมีแววแอบเศร้า เมื่อพบว่าคนน้องดูไม่ได้ตื่นเต้นอย่างต้น
ตัวไม่ชอบเหรอ ตัวทำฉันใจเสียนะ
สายตาออดอ้อนตัดพ้อทำติณภพทอดถอนใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ อาการต่างๆที่กักเก็บไว้ทะลักออกมาในที่สุด ตื่นเต้นจะตายอยู่แล้วครับ คิดว่าตินเคยทำอะไรแบบนี้เหรอครับ ชาตินี้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้แต่งงานเลยนะ รู้ไหมว่าไม่เคยนึกถึงอะไรอย่างนี้มาก่อนน่ะ คนสวยกระซิบกระซาบแผ่วเบากับคนที่กกกอดอยู่ไม่ให้คนอื่นได้ยิน ก็มันจริงนี่นะ ติณภพไม่เคยนึกเคยฝันมาก่อนว่าตนจะมีงานแต่งงานอะไรอย่างนี้เป็นของตัวเอง ตัวเขาก็เป็นผู้ชาย เป็นเบต้าคนหนึ่งที่ชอบผู้ชายด้วยกัน จะให้นึกไปถึงงานแต่งงานกับใครที่ไหน อัลฟากับโอเมก้าเขาก็รักกันเองไปหมดแล้ว เบต้าด้วยกันที่ชอบผู้ชายก็หาง่ายเสียที่ไหนล่ะ ในยุคปัจจุบันยังไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าจะมีใครให้รักกระทั่งแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาหรือเปล่า
ตัวก็แต่งงานกับฉันนี่ไง ฉันไม่น้อยใจหรอกนะ หากตัวไม่ได้วาดฝันงานแต่งงานไว้ เพราะฉันจะเป็นคนจัดการเองเหมือนอย่างวันนี้ และเรื่องอื่นๆในวันข้างหน้าก็ด้วย
ติณภพเม้มริมฝีปากแน่น อิงแอบกลิดกวีกรตั้งใจฟังคำหวานที่เขากระซิบที่ข้างหู
ตัวไม่ต้องวางแผนวันข้างหน้าไว้ก็ได้ ฉันจะเป็นคนวางแผนให้เอง เพียงแค่ตัวเป็นเมียฉัน เป็นแม่ของลูกให้ฉัน ฉันจะดูแลตัวอย่างดี ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยล่ะ
คนน้องยืนฟังคนพี่พูดเพลินอกเพลินใจทว่าดันมาสะดุดกับคำบางคำทำเอาหมุนคอขวับกลับไปมองอย่างไว คุณกฤษว่ายังไงนะครับ ติณภพถามกลับหน้าตื่น
ก็ไม่มีอะไรนี่ แค่บอกเรื่องในวันข้างหน้าให้ฟังเท่านั้นเอง
กฤษกวีกรทำทีลอยหน้าลอยตาตอบ เมื่อพบว่าคนน้องจับประเด็นของเขาได้แล้ว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คุณพูดว่า
นี่พวกลือเลิกกกเลิกกอดกันก่อนได้ไหม ว่าเหนื่อยใจแย่แล้ว แค่นี้ถือว่าได้หรือยัง
ก่อนที่คู่ผัวเมียจะได้ป้อนคำหวานหวานความรักให้กันต่อ ตัวเฮียเก้าใช้ก็เอ่ยขัดพลางทุบหลังตัวเองดังปึกปัก หลังยกขยับกระถางกุหลาบไปมาอยู่หลายหนหลายที จนตอนนี้ก็ยังไม่ตรงจุดที่นายห้างบอกไว้ แต่เขาขี้เกียจจะขยับแล้ว อีกอย่างเริ่มเหม็นเบื่อความรักของคู่ผัวเมียที่ดีดมาหาเขาไม่หยุดแล้วด้วยกฤษกวีกรจำใจผละตัวออกจากคนสวย ที่กลิ่นหอมฟุ้งจนแทบอยากจะฟัดเข้าให้เสียทีให้หายฟุ้งซ่าน นี่ขนาดใช้สมุนไพรระงับกลิ่นคันทะไว้นะ ไม่รู้คุณแม่ตนรู้หรือไม่รู้ว่ากลิ่นคันทะของติณภพในร่างตรีภพเป็นกลิ่นอบร่ำผ้า ท่านถึงได้อบร่ำผ้ามาเสียหอมฟุ้งเป็นกลิ่นเดียวกันพอดีกฤษกวีกรสูดดมทีไรหัวใจเต้นไม่เป็นซ้ำเขาสูดดมอยู่พักหนึ่งหลังตั้งสติได้จึงค่อยหันไปเอ่ยเสียงแข็งกับคนช่างขัดเสียยิ่งกว่าใยบวบ คนกำลังหวานกับเมียเสนอหน้ามาขัด เพราะอย่างนี้สินะ ถึงหาเมียไม่ได้สักทีนะ
ขัดเก่งนักนะเถ้าแก่
อัวถาม พอใจหรือแล้วหรือยัง ว่าพลางผายมือไปยังจุดทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือที่มีกระถางดอกไม้รายล้อม
พอแล้วล่ะ ดูดีทีเดียว
กฤษกวีกรว่าก่อนจะคว้ามือน้อยๆของน้องไปจับจูงให้เดินโฉบซ้ายขวาไปด้วยกันไม่นึกปล่อย
คุณชาย ช่างภาพที่นัดไว้มาหรือยัง
ไม่ต้องห่วงหรอกพ่อคุณ ฉันตระเตรียมให้อย่างดีประเดี๋ยวก็คงจะมาแล้วล่ะ โอ้ นั่นไง อยู่กับนายเสริมด้านล่างแล้ว คุณชายปราบยุทธเอ่ยบอกเรื่องที่ตนได้รับมอบหมายจากเพื่อนอย่างแข็งขัน เมื่อจัดแจงทุกอย่างเสร็จจึงเดินเลี้ยวไปหาคุณพ่อบ้านยังหนุ่มวัย30ที่ช่วงนี้ตนเที่ยวไล่เที่ยวขื่ออยู่ ไม่ได้นึกสนใจเพื่อนกับเมียเพื่อนมากนัก คุณครับ มีถ่ายภาพด้วยเหรอ ติณภพพลันตื่นเต้นขึ้นมาเสียดื้อๆเมื่อนึกไปว่าจะได้ถ่ายภาพตนกับคุณกฤษกวีกรเก็บไว้
ใช่ ฉันอยากถ่ายรูปกับตัวในเวลาแบบนี้เก็บไว้มากเลยล่ะ
ไม่ว่าเปล่า มือนะก็ไล่ลูบปางแก้มน้องเบามืออย่างรักใคร่และคนออดอ้อน จริงๆเลยนะครับคุณเนี่ย ติณภพเอ่ยอู้อี้ปกปิดความเคอะเขินของตนไว้ทว่าไม่มิดสักนิด เขินม้วนกันอยู่พักใหญ่คุณแม่ตองนวลกับเพชรรำไพก็เดินออกมาพร้อมกัน ทั้งสองแต่งตัวสวยสะพรั่งด้วยชุดไทยประยุกต์สีหวานเข้ากับงานได้เป็นอย่างดี เตรียมตัวกันเสร็จแล้วสินะบ่าวสาว คุณแม่ตองนวลหันมายิ้มให้ลูกชายกับลูกสะใภ้ด้วยเพราะเป็นคนสวยรอยยิ้มหวานที่ระบายออกมาจึงงามไร้ที่ติ งานออกมาตามที่คิดไว้ไหมตากฤษ
ครับ ผมทำดีที่สุดแล้วครับแม่ ตอนนี้เราพร้อมแล้วครับ
กฤษกวีกรว่าพลางพาคนน้องเดินไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้าน เห็นลูกวิ่งวุ่นขาแทบพันกัน แม่ไม่รู้เลยจริงๆว่าน้องไปทำอีท่าไหน ถึงทำให้ลูกแม่เห่อซ้ายเห่อขวาเสียขนาดนี้ คุณแม่ตองนวลหันมาแซวลูกสะใภ้คนสวย เธอภูมิใจในตัวเองเหลือเกินที่สบายที่เธอหามาให้ และชุดที่เธออบร่ำให้อย่างดี ดูสวยสะพรั่งงดงามอยู่บนตัวลูกสะใภ้สุดที่รัก โธ่คุณแม่ครับ ติณภพเอ่ยยิ้มยิ้มเพราะทำตัวไม่ถูกแล้ว
คงจะกากันได้ที่กระมังครับ กระเปิบกระปั๊บเสร็จจนผมหลง
คนพี่สัพยอกหยอกเย้าทำเอาคนสวยฟาดมือลงที่ต้นแขนแกร่งไปฉาดใหญ่ มันใช่ไหมครับเนี่ย เจ้าเด็กกากันค้อนใส่วงใหญ่ พร้อมทำทรงดุไปเล็กๆ ทุกการกระทำล้วนกลบเกลื่อนความเคอะเขิน <laughs> นี่ก็ไปแซวน้องเขา
ก็น่ารักดีออกไม่ใช่เหรอครับ ทั้งยังเฉลียวฉลาดไหนจะงามสะพรั่งเสียจนผมไม่อยากละอยากวาง
กฤษกวีกรกระชับมือเล็กที่ตนกุมอยู่ทำเอาน้องที่เขินอยู่แล้วเขินหนักเข้าขั้นอยากกลิ้งม้วนตัวลงกระดากกระไดไปให้รู้แล้วรู้รอด ปัดโถเอ้ย ยังไม่ทันผูกข้อไม้ข้อมือเลยเชียว ใจแกคงอยู่บนเตียงหลังส่งเข้าหอแล้วกระมัง เพชรรำไพเอ่ยขึ้นกระทันหันทำเอาติณภพสะดุ้ง เดี๋ยวนะ ใบหน้าของติณภพค่อยๆขึ้นริ้วแดงกฤษกวีกรตั้งใจจะแก้ความ
พี่คือผมไม่ได้คิดจะ
อะไรกัน ไม่คิดจะส่งตัวเข้าหออีกแล้วเหรอ แต่งรอบก่อนให้เข้าก็ไม่ยอมเข้า คราวนี้จะไม่เข้าอีกอย่างนั้นใช่ไหม ไร้น้ำยาจริงๆเลยเชียว เพชรรำไพยังเอ่ยแซวไม่ลดละ เมื่อพบว่าน้องสะใภ้ทำหน้ามึนจนเซ่อไปแล้วกฤษกวีกรลังเลใจสุด
คือมันก็
ๆ มีเข้าหอด้วยเหรอครับ ติณภพเอ่ยเสียงผ่าแผ่วเขาไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้มาก่อน จะไปนึกได้อย่างไรล่ะ ก็เห็นว่าแค่จะผูกข้อไม้ข้อมือ ใครจะไปนึกว่าจริงจังขนาดถึงขั้นมีส่งตัวเข้าหอด้วย ปัดโถเอ้ย เด็กคนนี้นี่นะ ผูกข้อไม้ข้อมือทั้งทีก็เอาให้ครบๆ ไหนๆก็ปลงใจกันแล้ว ก็ต้องมีเข้าหอด้วยสิ เพชรรำไพว่าพลางยิ้มร่า ขบขันท่าทีเลอะหลาซื่อบื้อของน้องสะใภ้เหลือแสน พ่อตรีลูก หน้าแดงเป็นลูกตำลึงแล้วนะคนดีของแม่ <laughs> คุณแม่ตองนวลก็สำทับเข้าให้อีกคน คุณครับ อย่ามามองกันอย่างนั้นสิ ไม่รู้จะเอาความเขินอายไปลงที่ใคร เห็นคนเป็นผัวส่งยิ้มพิกลมาให้ถึงได้มองค้อนใส่พลวัน
ก็ตัวเขินน่ารักเสียขนาดนี้ จะไม่ให้มองได้ยังไงล่ะ
พอได้แล้วนะครับทุกคน เลยเลิกแล้วมั้งครับเนี่ย รีบเข้าพิธีกันนะครับ ติณภพว่าก่อนจะหมุนตัวเพื่อไปในส่วนของจุดทำพิธี ตั้งใจจะหนีสถานการณ์หัวใจจะวายนี้ให้พ้นทว่าหนีไม่พ้นอยู่ดี <laughs> รีบเข้าพิธีจะได้รีบเข้าหออย่างนั้นล่ะสิ เพชรรำไพไม่เลิกกระเซ้าเย้าแย่ ยิ่งได้ทียิ่งเอาใหญ่ ทุกคนนิสัยไม่ดีอะไรก็ไม่รู้ด้วยแล้วครับ ติณภพที่ทำตัวไม่ถูกเพราะโดนเอ่ยแซวเรื่องวิวไหวชวนเขินไม่เลิกหมุนตัวกลับไปซุกหน้าเข้ากับต้นแขนคนพี่พลางงองแงใส่ทำเอาคนแถวนั้นพลอยเอ็นดูไปตามๆกัน โดยเฉพาะคนเป็นผัวที่ลูบหัวปลอบคนขี้เขินปลกปลก โธ่พอครั้นจะน่ารักก็น่ารักเสียจนอยากจะช้อนตัวหนีเข้าห้องหอไปเลยจริงๆ อะไรกันล่ะนี่พ่อตัวดีของฉัน เอาละเอาละได้ฤกษ์ได้ยามแล้ว เข้าพิธีกันเถอะป้าแช่มเตรียมพานธูปเทียนแพเลยนะจ๊ะ คุณแม่ตองนวลเอ่ยบอก จากนั้นเธอกับเพชรรำไพถึงได้เดินไปนั่งเก้าอี้ตัวไม่สูงมากที่วางอยู่ตรงจุดทำพิธี ทำให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่จูงมือกันอยู่เดินตามไปนั่งลงที่พื้นตรงหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสอง ด้านหน้าของคู่บ่าวสาวมีหมอนขีดสวมปลอกผ้าไหมดิ้นทองวางอยู่หนึ่งคู่ ป้าแช่มยกพานธูปเทียนแพไปวางให้อย่างดี ก่อนจะลาออกมาอยู่กับคนในบ้านและแขกที่มีเพียง3 คน เพิ่มช่างภาพไปอีกหนึ่งคนนับรวมแล้วตรงนี้มีกันไม่ถึง10 คนทั้งหมดนิ่งสงบอยู่ในจุดสำหรับแขก ปล่อยให้จุดทำพิธีที่ตกแต่งด้วยดอกไม้หอมกลุ่นอย่างดีนั้นเหลือเพียง4 คน คุณแม่ตองนวลผงกหัวให้เมื่อลูกชายส่งยิ้มเป็นการขอเริ่มพิธี ติณภพที่พอรู้ขั้นตอนอยู่บ้างเพราะซ้อมกับพี่ยี่และป้าแช่มมาหน่อยแล้ว และในยุคปัจจุบันก็เคยไปงานแต่งงานบ้านอื่นมาก็เยอะ จึงนั่งสบมองคุณกฤษกวีกรของตนด้วยแววตาละมุนละไม และเมื่อได้สัญญาณจากคนพี่เป็นการส่งยิ้มหวานมาให้ ติณภพก็เตรียมจะประนมมือกราบลงบนหมอนตรงหน้า ทว่าน่าประหลาดที่จู่ๆกฤษกวีกรก็คว้าฝ่ามือเล็กของติณภพมากุมไว้ ก่อนจะก้มลงจูบผากแผ่วทำเอาติณภพตกใจทำหน้าเหลือหลา อย่างนี้มันไม่ได้ตระเตรียมหรือนัดแนะกันไว้ก่อนนี่นะ
ตัวจะได้อยู่เคียงข้างฉันจริงๆแล้วนะ
คำหวานเอ่ยบอกแผ่วเบาสายตาพาวระยับจับจ้องคนน้องที่แก้มแดงปลังทั้งยังทำอะไรไม่ถูกนอกเสียจากพยักหน้ารับหงึกงัก ครับ
ฉันรักตัวนะ ติณภพ
กฤษกวีกรเอ่ยเสียงเบาลงแต่ถึงอย่างนั้นก็พอจะทำให้คนรอบข้างได้ยินอยู่บ้าง แต่มิได้มีใครเอ่ยท้วงถามอะไร จะมีก็แต่ติณภพที่กระพริบตาปริบๆทำตัวไม่ถูก
แล้วตัวล่ะ ตัวคิดยังไง
กฤษกวีกรถามต่อสายตาว้าวอนออดอ้อนเหลือคณา อยากได้คำหวานจากปากน้องบ้าง รักสิครับ ขนาดนี้แล้วอะ รักมากเลยนะ คนสวยว่าออกมาอย่างนั้นทั้งเสียงยังสั่นระริกขัดเขินเป็นที่สุดทำเอาแขกอย่างคุณชายปราบยุทธและตัวเฮียเกาชัยส่งเสียงกระเซ้าเย้าแหย่กฤษกวีกรกันเบาๆเพราะเจ้าบ่าวยิ้มเขินจนต้องก้มหน้าก้มตาหนีสายตาหวานของเจ้าสาว
อย่างนั้นสินะ ถ้างั้นรับนี่ไว้นะ คนดีของฉัน
ว่าจบฝ่ามือหนาก็ล้วงบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเสื้อราชปะแตนของตน สิ่งนั้นแวววาวเมื่อต้องแสงแดดในยามสาย มันคือแหวนวงสวยที่กฤษกวีกรสั่งทำอย่างดีแทนวงเก่า ซึ่งไม่เห็นคนน้องใส่ตั้งแต่วันที่ตกน้ำตกท่าไป แล้วติณภพก็โผล่มา อาจจะล่วงลงน้ำไปเสียแล้วกระมัง นั่นคือสิ่งที่กฤษกวีกรคิด เพราะอย่างนั้นวันนี้เขาถึงได้สั่งทำแหวนทองคำฉลุลวดลายอ่อนช้อยวงใหม่ ที่ฝังเพชรเม็ดเล็กสีฟ้าอ่อนทำจากสปินเนล อัญมณีรัตนชาติของศรีลังกา ที่เขาเพียรค้นหาอยู่หลายวัน นำมาประดับวงแหวนเอาไว้หนึ่งเม็ด ฝังเอาไว้ที่กึ่งกลางดูเรียบง่ายทว่างดงาม เขาตั้งใจออกแบบเพื่อสวมให้ติณภพในวันสำคัญวันนี้ อันที่จริงก่อนหน้านี้เขาแอบเย้าถามคนน้องอย่างดีว่าชอบสีอะไรไม่ให้มีพิรุธ และคำตอบคือสีฟ้าอ่อนออกม่วงม่วงเทาๆนวลตา ซึ่งฟังดูแล้วก็ค่อนข้างจะหลายใจเหลือเกินนะพ่อคนนี้ และเพราะอย่างนั้นข้อสรุปทุกอย่างของงานวันนี้จึงจบด้วยสีฟ้าสวยอย่างที่คนน้องชอบ คุณกฤษครับ ติณภพนึกตื่นตกใจเมื่อแหวนวงสวยนั้นค่อยๆสอดเข้าที่นิ้วนางข้างซ้ายของตน
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ก็ตาม ฉันก็จะรักตัว หวงแหนตัวเท่าชีวิตของฉัน ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหน หรือมีอะไรพรากเราจากกันก็ตาม ฉันจะจงรักภักดีต่อตัวตราบนานเท่านาน ฉันจะรักตัวทุกชาติไปเลย ติณภพ
คนสวยน้ำตารือท่วมกรอบตา คำเอ่ยบอกแสนหวานหวานเข้ามาในใจดวงน้อยๆทำให้มันพองโตเอ่อล้นเต็มไปด้วยความสุข ตินก็จะรักคุณ รักคุณให้เท่าที่คุณรัก รักตลอดไป รักทุกชาติไปเลยครับ ติณภพว่าออกมาแผ่วเบาจบก็ร้องไห้ออกมาอย่างเกินจะกลั้น ด้วยความรักที่มีในใจ ปลื้มปิติยิ่งกว่าครั้งไหนๆในชีวิตกฤษกวีกรที่รับฟังคำเอ่ยบอกอย่างนั้นพลันน้ำตาก็ปริ่มไม่ต่างกัน ก่อนจะตวัดแขนโอบกอดคนน้องที่เริ่มร้องไห้โยเย จนเมื่อตั้งสติได้และผละตัวออก ติณภพไม่ลืมยกมือประนมขึ้นไหว้ที่อกของคนพี่เป็นการขอบคุณในฐานะภรรยากฤษกวีกรรับมือประทับอกนั้นไว้ก่อนจะกอบกุมมัน และเช็ดน้ำตาออกจากดวงหน้าหวาน ใส่หน้าเบาๆให้อย่างพยายามจะบอกว่าอย่าได้ร้องไห้เลยนะคนดี และเมื่อคู่บ่าวสาวมอบความรักให้กันเสร็จ กฤษกวีกรก็ให้สัญญาณกับคนน้องว่าให้เริ่มพิธีกันจริงๆเสียที คุณแม่ตองนวลกับเพชรรำไพจึงเริ่มจัดท่านั่งให้เข้าที่เตรียมรับไหว้ คู่บ่าวสาวบรรจงประนมมือขึ้นแนบอกก่อนจะก้มกราบผู้หลักผู้ใหญ่ตรงหน้ากราบลงที่หมอนขิดหุ้มปลอกผ้าไหมปักดิ้นทองหนึ่งครั้ง พร้อมหันไปยิ้มให้กันอย่างขัดเขินและอิ่มเอมใจ ก่อนทั้งคู่จะผุดตัวขึ้นจากหมอน ป้าแช่มเดินเข้ามายื่นพานธูปเทียนแพรให้คู่บ่าวสาว ก่อนที่ทั้งคู่จะยกมันขึ้นขอขมาผู้ใหญ่ทั้งสองในพิธี คุณแม่ตองนวลและเพชรรำไพรับมันไว้อย่างดีพลางส่งยิ้มให้ แล้วเริ่มเอ่ยคำอวยพรแก่คู่บ่าวสาว คนเราเมื่อเกิดมาเป็นคู่กันแล้ว มักจะไม่แคล้วกันหรอกนะลูก คุณแม่ตองนวลว่ายิ้มยิ้มหยอกเย้าบ่าวสาวที่กุมมือกันอยู่ ความรักมีเรื่องให้ได้หวานชื่นให้ได้ทุกตรมคละเคล้ากันไปทุกช่วงเวลาของคู่ชีวิต เพราะอย่างนั้น เมื่อยามได้รักกันก็จงรักกันให้ถึงที่สุดเท่าที่จะรักได้ ยามใดมีเรื่องขัดอกขัดใจก็จงวางทิฐิไว้ แล้วหันหน้าเข้าหากันเพื่อคลายทุกข์ คู่บ่าวสาวพยักหน้ารับหลังสดับตรับฟังคุณแม่ตองนวลอย่างตั้งอกตั้งใจ จากนี้เรื่องที่เคยนึกเพียงหนึ่งก็จำต้องนึกไปถึงสอง เรื่องที่เคยมองแต่ตัวเองก็ต้องนึกถึงอีกคนด้วย เพราะอย่างนั้นถึงจะได้เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างดี แม่ไม่รู้จะอวยพรอะไร แม่เพียงอยากให้ทั้งสองเข้าใจซึ่งกันและกัน และคลองรักกันอย่างที่ได้บอกกันไป ไม่ว่าอุปสรรคใดเข้ามา ลูกๆก็จะทำให้มันผ่านไปได้ และยังคงตกหลุมรักกันเสมอครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกชาติทุกภพอย่างที่ลูกๆบอกกันเอาไว้ แม่ขออวยพรให้ทุกอย่างสมดังใจลูกทั้งสอง อย่างที่ไม่มีอะไรมากล้ำกลายได้นะจ๊ะ คุณแม่ตองนวลว่าจบก็ลูบหัวของคู่บ่าวสาวอย่างแสนรัก ขอบคุณครับคุณแม่
ขอบคุณครับแม่
เฮ้ย ฉันก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรเหมือนกันนะ เพชรรำไพเอ่ยขึ้นเมื่อถึงคราวตน ฉันเพียงอยากให้ทั้งคู่มีความสุขอย่างที่นึกกันไว้ รักกันแล้วก็จงรักษากันและกันไว้ให้ดี จงรักภักดีให้สมกับที่รัก เพชรรำไพเอ่ยทั้งนึกไปถึงเรื่องราวของตนน้ำตาก็พานปิ่มจะไหล ติณภพถึงได้เอื้อมมือไปแตะปอบที่มืออุ่นของคนพี่ มีความรักที่สงบสุข สวยงาม และหวานชื่นเผื่อฉันด้วยนะทั้งสองคน เธอว่าพร้อมยิ้มหวานส่งให้
พี่ก็รักษาใจแล้วหาใครสักคนดูแลเสียนะครับ
กฤตกวีกรว่าแย่พี่สาวพร้อมด้วยการพยักหน้าเห็นด้วยหงึกงักจากเมียมาเป็นการสำทับ เดี๋ยวเถอะพวกแกนี่นะ ว่าจบคนเป็นแม่และพี่สาวก็ลงจากเก้าอี้มานั่งพื้น เพื่อทำการผูกข้อไม้ข้อมือให้คู่บ่าวสาวที่เท้าศอกกับหมอนคอยอยู่แล้ว รักกันตราบนานเท่านานนะลูก เจ้าคุณพ่อของลูกคงมีความสุขมากทีเดียว คุณแม่ตองนวลว่าพร้อมบรรจงผูกด้ายสายสิญจน์ที่ข้อมือหนาของลูกชาย และผัดมาที่ข้อมือบางของลูกสะใภ้ สายสิญจน์เส้นเล็กถูกผูกไว้ด้วยใจและพรที่เปี่ยมล้น ช่างอบอุ่นและศักดิ์สิทธิ์ในคราวเดียวกัน จากนั้นทุกคนในบ้านก็พากันเข้ามาผูกข้อไม้ข้อมือคู่บ่าวสาวตามลำดับ ไม่เว้นแม้แต่พ่อบ้านแม่บ้าน หรือกระทั่งคุณช่างภาพ กฤตกวีกรและติณภพอยากให้ทุกคนได้เข้าร่วมพิธี และทุกคนในบ้านล้วนเป็นครอบครัว คู่บ่าวสาวมาถ่ายภาพคู่กันได้แล้วนะ คุณชายปราบยุทธเอ่ยขึ้นก่อนจะกวักมือเรียกช่างภาพฝีมือดีในบางกอกที่ตนจ้างมาให้เพื่อน
ตัว ยิ้มหวานๆนะ
กฤตกวีกรว่าหลังยืนเคียงกันกับติณภพทำเอาคนน้องพลันยิ้มออกมาตามคำขอ คุณกฤตก็ยิ้มหล่อๆด้วยนะครับ <laughs> ติณภพเอ่ยบอกพลางพิษหน้าไปสบมอง
ถ้าตัวยิ้ม ฉันเองก็จะยิ้ม
กฤษกวีกรว่าไปพลางโอบกอดคนสวยเข้าวงแขนอย่างแนบชิดสนิทเนื้อไปพลาง คล้ายกลัวว่าถ้าไม่กอดไว้ เมียที่เรียกได้ว่าเมียอย่างเต็มปาก จะวิ่งหนีเข้าไปอย่างไรอย่างนั้น <laughs> จริงๆเลย คุณกฤษนี่แหละก็ ติณภพว่าจบก็อิงหัวลงที่บ่าคนพี่พอดิบพอดีพอเหมาะพอเจาะ ไม่วายวางมือจับไว้บนแขนแกร่งที่โอบกอดตนอยู่ ภาพถ่ายสุดแสนจะหวานฉ่ำพานทำคนรอบข้างโห่แซวติดจะหมั่นไส้ก่อนทุกคนจะอยากร่วมถ่ายภาพกันจนชุลมุนวุ่นวายไปหมด หวานชื่นอย่างยิ่ง ช่วงเวลานี้ช่างงดงามและน่าจดจำเหลือเกิน ติณภพและกฤษกวีกรต่างเก็บบรรยากาศและความรู้สึกในตอนนี้ไว้ในใจ และจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ตอนที่ 22 จบแล้วค่ะทุกคน <laughs> ขอโทษที่เฌอหายไปนานนะคะ ถ้าฟังตอนนี้แล้วจะรู้เลยว่าที่หายไปนานเพราะอะไร จะบอกว่าเสียงไม่ smooth มากๆ เพราะว่า ร่างกายยังไม่สมประกอบดี <laughs> ยังมีแบบเจ็บคออยู่บ้างเป็นบางช่วงค่ะ เสียงก็เลยจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ อาจจะมีทุ้มบ้าง แหบบ้าง <laughs> เนาะ ส่วนตอนนี้ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างดีมากๆๆๆๆแต่เรื่องราวยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะคะทุกคน <laughs> เอาเป็นว่ารอติดตามชมตอนต่อไป ใครที่อ่านนิยายใน ReadAWrite มาจะรู้ว่าเรื่องไม่จบแค่นี้แน่ๆ เอาเป็นว่าฝากติดตามด้วยนะคะ เฌอจะรีบมาให้เร็วที่สุดแน่นอนค่ะ เจอกันตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย